สบายดีพี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง พ้อกันในวันที่ 9 เดือน 9 2025 พี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้อง ข้าวกำลังออกหลาย งามงามเลยเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องเลาะข้าวยามเที่ยงๆ พี่น้อง เลาะเบิ่งข้าวยามเที่ยงๆ ออกเต็มเลยพี่น้อง ข้าวนาเฮาเนาะ งามขนาดเลยปีนี้ ว่าข้าวพันธุ์เตี้ย บ่แล้วก็บ่ได้เตี้ย เพียงแอว เลยแอวขึ้นมาอีก งามขนาดพี่น้อง ออกงามงาม เริ่มก้มเลย ตัวผู้ออกก่อนก็ก้มเลย ตัวผู้ออกนำหลังก็กำลังซี้ ข้าวออกแล้วก็หัวลมก็เริ่มออกแล้วพี่น้อง อากาศก็เป็นลมพัดสิเย็นๆ หนาวๆ ข้าวออกหลาย หัวลมก็ออก อากาศหนาวสิมาแล้วเด้อ มาไวขนาด นกก็เริ่มลงกินข้าว หางเริ่มหางใสเลย ขอโทษขออภัยพี่น้องมื้อนี้ หางเริ่มใสเลย ใกล้สิสุกแล้ว แต่เป็นมืดอยู่ จักมืดฝนหรือมืดลม น่าสิมืดลมเนาะ งามมาเลยพี่น้อง ฮวงใหญ่ๆ หลับซาบอยู่ ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้สิเห็นสีเหลืองเต็มทุ่งนาเลย โอ้ย สะออนเลยปีนี้ ปีนี้ข้าวงาม แต่เก่าไฮ่นี่บ่ได้เป็นตาเอา แต่เก่าไฮ่นี่นะพี่น้อง หญ้าข้าวก็ขี้ร้าย ปีนี้ป๊อดโต เป็นปี งามอีหลีหลอ เป็นเปงเป็นเปงอยู่แต่ละไฮ่ ผลดี ข้าวงาม แต่เก่าบ่ได้เป็นตาเลยเด้ไฮ่ ปีนี้ป๊าด ยอมรับว่างามอีหลีหลอ ไฮ่น้อยๆ นี่ก็คือกัน งามๆ เลย โอ้ สะออน สะออน น่าสิได้ข้าวหลายเด้ปีนี้พุ้น ฮวง ฮวงใหญ่ๆ เลย หลับซาบเลย ของเฮานี่ออกหมดคู่ไฮ่ ออกหมดคู่ไฮ่แล้ว แต่ยังบ่คู่กอ แต่คันแถวเทิงนี่ แถวนี้นะออกหมดคู่กอ แต่ว่าฝนตกดู๋แล้วมันมาฮำแล้วมันอยากเป็น มันอยากมีข้าวลีบผสม ฝนตกฮำตลอด งามงามพี่น้อง งามแฮงอีหลี ออกหมดคู่ไฮ่เลย ซุมผู้ดำนำหลังนี่ก็ออกแล้ว แต่ยังบ่หมดคู่ต้นซื่อๆเนาะ แต่ว่าออกคู่ไฮ่ กำลังเริ่มออกซุมนี่ แถวตากล้าเก่านี่ก็งามงามข้าว แถวนี้แฮงก็งาม เพราะว่ายามแล้งมาเฮาก็ผูกงัวผูกควายใส่ กำลังสองกะหญ้าเลย ฮวงเป็นฮวง ใหญ่เป็นใหญ่ คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี